ศึกมวยคู่เอก ตุ๊กแกยังเขมวยังหายใจอยู่เลยไหมเขียวพระอินทร์พลาดครับโดนตุ๊กแกงับ นี่ไหน
อืม
โอ้ยตุ๊กแกหลุด <laughs> มันกัดนะเนี่ยไม่ใช่ไม่กัดตุ๊กแกเนี่ยเฮ้ย
กัดเด็
ล่วงล่วง คาอยู่นะนี่
คาอยู่นั่นแหละครับ
ตุ๊กแกตีนยังเหนียว โอ้โหดูมันรัดรัดละเอียดมาก
งูตัวใหญ่นะเนี่ยไม่ใช่
ใหญ่ครับเขียวพระอินทร์ใหญ่
อืม
เนี่ยตัวมันเองก็โดนสวนโดนตุ๊กแกกัดเด้อ
อืมตายไหมเนี่ย
ตุ๊กแกก็ใหญ่ครับ ไอ้ตายไม่ตายอะครับแต่มันคราวนี้มันจะพลิกกินตุ๊กแกไม่ได้
อืม
เพราะปกติมันจะรัดแล้วเหลือตรงคอครับ
เออ
รัดตรงคอนั่นแล้วตัวหัวมันเองมันจะม้วนกลับมาแล้วก็ถึงมันกิน
อ๋อ อืม
คือตุ๊กแกมันอ่อนแรงด้วยตัวนี้มันมีพิษแต่พิษเนี่ยมันสำหรับไว้เหยื่ออย่างนี้เลย
อืม อืม
ก็คือทำให้เหยื่อมันอ่อนแรงอะครับ
อืมครับ
ครับพิษมันนะครับ
ครับ
เนี่ยลักษณะนี้แล้วก็ประกอบกับรัดดูมันรัดผูกแบบชนิดว่าตุ๊กแกไม่นั่นไม่น่าเลยนะพี่
อืมไปไหนไม่ได้เลย
ไม่ได้แล้วขาตุ๊กแกก็ยันอยู่อย่างเงี้ยก็คือมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยก็กินไม่ได้
อืม
ก็ยังไม่รู้ว่าจุดจบมันจะเป็นยังไงไม่งั้นผมว่าระยะเวลาที่ผมมาทีแรกมาเนี่ยมันน่าจะกินจบไปละ
อืม
แต่นี่มันยังไม่จบเลย โหแต่เขียวพระอินทร์ก็ตัวใหญ่
ใช่ตัวใหญ่
เนี่ยเจอช่วงนี้เจอบ่อยเลยพี่ที่มันกินตุ๊กแกแบบเนี้ย
อืม
มันมันกินจิ้งจกถ้าไซส์เล็กหน่อยก็กินจิ้งจกแต่ถ้าเป็นงูเขียวใหญ่ๆมันจะกินตุ๊กแกอย่างเงี้ย
อืม
มันกินทั้งทั้งที่ตุ๊กแกไม่ตายอ่ะมันจะกินอย่างเงี้ยผมเคยจับบางบ้านเนี่ยตุ๊กมันกินเข้าไปในท้องเลยนะ
อืม อืม
พอปรากฏว่าพอจับเสร็จแล้ว คายมาตุ๊กแกวิ่งต่อ
อืม
<laughs> ตุ๊กแกวิ่งต่อ
ตุ๊กแกเขาพาไปด้วยแล้วกันนะ
อ่าได้ได้เดี๋ยวไปคู่พี่เดี๋ยวจัดคู่เลยเดี๋ยวแพ็คคู่พี่เอาแพ็คคู่
อืม มันมีหลายตัวอยู่หรอกตุ๊กแก
เยอะใช่ไหมฮะเนี่ย
อืม แต่ว่าเอาตัวนี้ไปอะเพราะมัน
ตัวนี้ไปได้นะนะแพ็คคู่พี่ดูเดี๋ยวพี่ดูเนี่ยท้องตุ๊กแกยังเขมวอ่ะยังหายใจอยู่เลยไหม
มันอยู่กับงู เออใช่ใช่
ตุ๊กแกยังหายใจเลยครับแต่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดูแล้วเขียวพระอินทร์ก็พลาดครับโดนตุ๊กแกงับคือจังหวะมันจะรัดหัวพอดีแต่ไปโดนเจอตรงใกล้ปากตุ๊กแกเลยงับสวน
อืม
ติดคอครับ
เขาจะมาช่วยมันนะเนี่ยตุ๊กแกเนี่ย มันยังทำเขาเลย
<laughs> ช่วยช่วยช่วยอะไรครับไปถึงช่วยยังไงครับไม่เข้าใจ
แล้วไป ช่วยกินแล้วมาร้องไง
ช่วยกินตับไง
ตักแกตักแก
อ๋อตับแก่ตับแก่ตับแก่จริงๆแล้วไม่ใช่พี่มันกินทั้งตัว
อ่าไม่ใช่ใช่ไหม
มันพวกนี้ยังหลายคนเข้าใจสมัยโบราณนะพี่
อ่าอ่า
ว่าพอสวนเข้าไปแล้วไปกินเฉพาะตับจริงๆมันกินทั้งตัวพี่ แต่บางทีมันเป็นการต่อสู้กันแหละ
อ๋อ อืม
จังหวะที่งูเขียวอาจจะพวดหัวเข้าไปในท้องของตุ๊กแกเพราะตุ๊กแกมันอ้าปากตลอด
อืม
คนก็เลยไปเห็นว่าเอ้ยนี่เข้าไปกินเฉพาะตับจริงๆไม่ใช่ครับมันกดทั้งตัวเลยพี่
อืม อืม
มันเอาทั้งตัวเลย เอานะเดี๋ยวผมจะ เอาละ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งใจเย็น
<laughs> ไม่มีอะไรครับ
อ้าวเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาจะจับแล้วนะจะมาเล่นอะไร
เดี๋ยวใส่โลครับไม่มีอะไรมากมาย
มันจะไม่หลุดมานะ
ไว้ไม่หลุดรับรองพี่
วิ่งไม่ทันนะ
ไม่ต้องเลยครับไว้ป้าดูนิดนึงป้าดูมันแล้วมันผูกตุ๊กแกเลยครับ
อืม
ตุ๊กแกก็ออกไม่ได้เขียวพระอินทร์ก็ออกไม่ได้นี่ผมต้องแกะตีนตุ๊กแกด้วยนะเนี่ย
ตกลงมันจะมากินตุ๊กแกใช่ไหม
อืม
อย่างครับไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอม
อืมหัวงูมาแล้วปูน
ไม่ยอมไม่เป็นไรครับไม่ใช่ปัญหา
อันนี้สำคัญ อืมเก็บก่อนแล้วครับ ที่ใครจะรู้เอาด้วย
โอ้ยตุ๊กแกหลุด
ไม่เป็นไรตุ๊กแกไม่เป็นไร
ตุ๊กแกไม่เป็นไรนะครับอ่าผมปล่อย
เออตุ๊กแกไม่เป็นไร
ตุ๊กแกหลุดตุ๊กแกก็น่วมเลย ตุ๊กแกน่วมเลย
เนี่ยมันโดดอย่างเดียว มันยังไม่ตายนะคะ
ยัง เดี๋ยวตุ๊กแกขึ้นไปนู่นแล้ว
แหม่
ช่างมันปล่อยมันตุ๊กแกปล่อยมัน มันตาม ให้มันอยู่กับเรา
ไม่เอางูด้วยครับ
เออ
<laughs> ได้แล้วครับ
ตายว่ะเรานึกว่ามันตาย
ไม่ตายครับน่วม
<laughs> คนลุก
แกน่วมนี่นี่นะครับน่วม
แต่ไม่ใช่ตัวที่ที่ห้อยเลี้ยงนะพี่โจ
ใช่ครับเนี่ยน่วม
เดี๋ยวมันก็ร้องอีกเอ๋ให้เขาจับไปเลยเปล่า
ยังอยู่เลย มันเหนื่อยครับ เหนื่อยมาก
แล้วเอาไปเอาไปยังไงอะ
อืมก็ต้องใส่โหลเดียวกันแหละ
โอ้โหแล้วมันไม่ไปตีกันเหรอ
<laughs> ไปซัดกันอีกรอบนึง
โอ้โห
หรือจะปล่อยมันไว้ว่าไม่ไม่ได้ยุ่งอะไร ปล่อยไหม
เอาไง
เอาไปเถอะเดี๋ยวมันก็มีงูเงืออะไรมาอีกเอ๋
ปล่อยไว้ละ <laughs>
เอาไปเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหากล่องให้
ได้ครับมา
กล่องกระดาษได้ไหม
ขวดก็จะเป็นโหลแบบนี้มีไหมครับป้าเก็บโหลแบบนี้ไว้ไหม
มีมี
เอาก็เดี๋ยวงูมันก็ร้องมันก็งูมาอีกอะดิ
ไม่ครับแต่มาอีกหลายตัวตุ๊กแกพี่มีหลายตัวเนี่ย
เดี๋ยวออกก็แย่ โหลเราจริงๆอะเคยมีนะ แต่หายาก
มีไหมหัวใหญ่
นี่ นี่ทิศนี่ได้แล้วทิศไม่ต้อง
ไอ้นี่จะออกไม่ได้ อ่าจำเลยครับ ยังรอ มาเดี๋ยวมาเพียงนะไอ้หนุ่ม มันกัดนะเนี่ยไม่ใช่ไม่กัดตุ๊กแกเนี่ยเฮ้ย
กัดเลย
ร่วงร่วง
ต้องเจาะรูให้มันไหม
เรียบร้อยครับ เจาะครับเจาะไม่เจาะเดี๋ยว
เอามีด
ไม่เจาะเดี๋ยวจะแย่ นี่ครับ
เอาใช้อะไรเจาะ
เดี๋ยวเอาเป็นมีดปลายแหลมก็ได้ครับเดี๋ยวผมเจาะให้นี่ครับของคู่กันเลยครับเนี่ยของคู่บ้านคู่เมือง
อ่ะ
อะไรครับ
ได้ลงลง
ของคู่บ้านคู่เมือง เฮ้
ตัวนี้อย่างใหญ่เลย
อืม
ใหญ่ครับ
ก็ใช่ดีงูบลืม
ของคู่บ้านคู่เมืองปกติผมจะเอาหัวแรงเจาะ
อืมหัวแรงไม่
แต่นี่เวลามีดได้ครับมีดได้
เออมันไม่ตายจน
น่วมกินทั้งเป็นๆครับมันจะกินทั้งมันเป็น
อืม
เหรอ
กินทั้งทั้งที่มันยังเป็นอยู่เลยแล้วมันก็ไปตายในท้องเอา
อืม
ด้วยหลายอย่างครับด้วยอากาศมันไม่มีเลย
เลยตุ๊กแกนี่หอบเลย
จ๋า ดูได้แล้วลูกนี่มาดูดิอยู่ในโหลไม่น่ากลัวแล้ว จริง ไม่น่ากลัว
หืม
โดนครับนี่ที่คอแผลที่คอโดนครับฟันตุ๊กแกคม
เออใช่ อืมอืม
แต่ตุ๊กแกโค้ง
โดนครับโดนฟันตุ๊กแกคม
ใช่ อ่ะ
ฟันตุ๊กแกคม
มันก็สู้ด้วย
นี่ครับเรามาทันศึกเลยครับแย่ <laughs> เพราะว่าถ้ามีไอ้นี่ปุ๊บไอ้นี่มันจะมา
ใช่
มันเป็นของคู่กันไอ้นี่มันชอบกินนี่ถ้าเป็นตัวใหญ่นะครับแต่จริงๆแล้วไอ้เนี่ยก็ไม่ไม่ได้ทำคนไม่มีอะไร เจอก็กลัวคนเหมือนกันแต่มันมาเพราะด้วยเรื่องอาหารนะครับมีจิ้งจกมีเนี่ยฮะตุ๊กแก
อืม ใช่
ไซส์นี้กินตุ๊กแกสบายมากผมเจอเนี่ยมันจะรัดอย่างเงี้ยแต่ไอตัวเนี้ยผมว่าไม่ได้กินง่ายเพราะมันพลาดโดน
มันกัด
โดนกัดครับเนี่ยมีแผลที่คอ นี่แผลที่คอฟันโอ้แล้วตุ๊กแกมันอย่างที่บอกว่าตำนานที่บอกว่าถ้าฟ้าไม่ร้อง
ตุ๊กแกฟัน ไม่ปล่อย
ไม่ ไม่ปล่อยครับ
อ่า
<laughs> ปากมันสุดยอด สุดยอดจริง
โอ้ยมันเหนื่อยตุ๊กแก
เหนื่อยครับโอ้โหเพียโดนกัดด้วยพิษของมันด้วยครับแล้ว
เอาเนี่ย
ดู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 มันหายใจ
ก็ มันรัดจนน่วม
น่าสงสาร
รัดจนน่วมครับ